เล่นปืนหลายคนเลย ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับน้าๆทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมเช่นเคยนะครับเกตซ่าพาตะลุยนะครับผม นี่ก็อยู่ที่สะพานชั้น 7นะอ่ะ
ตัวเล็กตัวใหญ่ตัว
ขึ้นแนวไหน
เห็นกันขึ้นมาเลย เห็นก็ค่อยกันเดียว
น่าโดนใช่เลย
ทั้งสองลูก ไม่มีสายวิ่งเลย
วิ่งปะ โดนเหรอ
ไม่โดนไม่โดนเลย
ยี่น่าโดนจัดเลยนะ ตัดมากไปปะ
โอ้โหรถได้มา ก็เปลี่ยนรถ เขาบอกพี่ผมจะเข้าไปนู่นผมเลยไม่ได้ออกมา
เกียโดนขึ้นดูเรื่องอยู่
โอ้โหกายขึ้นดีจัดเลย
เมื่อกี้ยิงนี้นี่ ก็เจ้าเลย นี่ สองคนยิงที่เดียวกันเลย
เราไม่ออกมา
ไม่รู้ห้าวแต่เช้าเลยเงียบไปแล้ว
อ้าวแล้วเมื่อคืนแล้วจะไปใหม่รับอะไรน้ำแห้ง
หมายแล้วไง
จะเอาเดินไปเอาปืนอะไรตีหัวตีหัว
มา ไม่น่าอาจจะไป ข้ามหมายนะ ข้ามหมายดินะ
ไม่ได้คุยอ่ะ
อุ้ยไงไปลงแล้ว
อะไรพี่
โดใหญ่จัดเลย ไม่โดนแน่นอนเพราะไม่วิ่ง เปิดกล้องไม่ทัน อาจารย์ โดน
เก็บเบาเก็บเบาเบาเบา ทำไม่ได้
โดนครับ เปิดกล้องไม่ทันนะครับทุกคนเอาจนได้นะครับปากกาแม่น้ำน้อยนะครับผม แล้วมีช็อตยิงเท่าไหร่นะครับผม
นี่ไม่กล้ายิงไม่กล้ายิง
ไม่รู้หรอกเขาสันหลังเลย
เอาเธออะไรเนี่ย
ฮะ
ได้ปะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เกิดขาดพี่เกด
หากิ่งไม้อีก
เกิดขาด
ฮะ
เกิดขาด ถือเกิดขาด เห็นไหมโอ้โหขึ้นยางก็ได้เรื่องแล้ว
เห็นสายมันวิ่งย้อนหรอกไอ้เหี้ยสายมันวิ่งย้อนวะ
นี่จะโดนสั่นหลังเลยโอ้โห
ไม่ได้เปิดกล้องเปิดกล้องไม่ทัน ใส่ยังเลยกำลังเปิดกล้องเลย
เหี้ยวะเลย
ฟังนะ
โอ้โหไม่รู้เลย
ใหญ่ๆเลยด้วย
4 โล 3 โล 4 โลไม่ขาด เหี้ย4 โลได้อยู่เกือบ4 โลอะ
มาแล้วครับผมอุ้ย เปิดกล้องไม่ทัน
บ้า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  ผมแล้วมีกายใหญ่อยู่
แต่ โอ้ติดได้จัดเปิดกล้องไม่ทัน กำลังจะเปิดกล้องเลยแม่งขึ้นก่อน
ผมก็ไม่ทันนะเมื่อกี้มันมองว่าไปไม่ทันเลย
พักยิงเลย
ใหญ่ด้วยเข้ากลางล่างด้วย ใหญ่มาก
ใหญ่จัด ใหญ่จัด
โอ้แล้วตอนนี้มันขึ้นตัวใหญ่อยู่
เสียดายครับไม่ได้ช็อตยิงเลย เดี๋ยวชั่งกันว่าตัวนี้หนักกิโลนะผม
4 โลได้
เสียดาย
เหี้ยมันเริ่มเลยวะ มันเริ่มเลย
สายวิ่งเอ๊ะทำไมสายวิ่งย้อนวะสาวสายวิ่งย้อนนะดูนี่ว่ะ
ขึ้นไวด้วยนะพุดปั๊บนี่ไปเลย
เปิดกล้องไม่ทันเลยอะ
จะกลับบ้านจะกลับบ้านจะกลับบ้าน
เปิดกล้องไม่ทันเลยอะไรจะเปิดกล้องเลย
4 โล
4 โลโอ้
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
โหดไปเปล่า
เดี๋ยวลองชั่งดูกิโล
ย่ายี
โอ้นักเกียรติไม่โหดนี้แล้ว
ได้ไม่เคยได้เลย
โอ้ปากกายแต้งนะเนี่ยปากกายแต้งนะเนี่ย
เขาสั่นเลยอ่ะยิงสั่นเลยอ่ะ
ปากกายแต้งปากกายแต้ง
เปิดกล้องไม่ทันเลยอะ
เข้าตรงไหน
สั่นเลย
ปะเต็งปะเต็ง
ไม่ใช่ชะตาขาด
มันแวบแวบไปเลยอะ
โอ้นักเกียรติโหดว่ะ เอามาเกิน
ใส่พันหมดแล้ว
นุ่มไม่นุ่มนุ่มไม่ซ้ำอ่ะ
ตามมาอะไรยังวาดปืนไม่ทันไปเลยโอ้โห ไหวจัด4 โล
4 กว่า 42
4 โล 2
4 โลได้แน่
โอ้ยสุดยอด
นักเกตถือไว้นิ่งกัน
แคปหน้าจอ
พยานโทรศัพท์ไปดิ
ไม่เห็นผมเลยอะ
ถึงฟ้าได้ถึงฟ้า
หมุนหน่อยหมุนมาหน่อยหมุนมาให้หมุนกล้องมาหน่อย
ขอถ่ายรูปหน่อยตรงนี้ แคปขอแคปหน่อย
เกตหันไปนู้น เออ วิ่งใหญ่ชิบหายไม่ทะลุด้วย
พี่ยันไม่เอากล้องหลังนะพี่ยันจะเห็นเลยมันตรงไม่ตรง
สาครนะ
สุดยอด
เข้าหันหลังไม่ทะลุด้วย
อ้าว เข้าหลังเลยแผล
ไม่ทะลุค่ะ
ไม่รู้
อย่างเดียว
โอ้โหใครชัด มันทำให้ขึ้นมาถึงน้ำเลย
ลงเลย
วับไปเลย
ก็เลยเปิดกล้องเลยกับมือจับกล้องแล้วมันขึ้นก็เลยยิงก่อน
จะขี้แตกขี้แตกขี้
นึกว่ายิงไอ้ดู
ไปครับแจ๋วเลยครับผม ไป
โอ้ใหญ่เบิ่มเลยใหญ่กว่าวงล้อ
ขาดด้วยดิ
น้อยก็ได้ป่า
ใช่ ใหญ่จัด
สั่งหน้าบุ๊บ
วิ่งมารับลูกดอกเขาได้
ไม่น่าทันนะ
ก็อยู่อย่างชาตินี้มั้งเนี่ย อยู่ <laughs> ท่านี้ หรืออยู่อย่างเงี้ย อุ้ย เอาจนได้ครับวันนี้ เอาทำรถสัตว์อีกแล้ว มืดแล้ว คลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับผมเอาจนได้นะครับผมพอดี เปิดกล้องไม่ทันขึ้นยางเสร็จนั่งเราก็เราจะเปิดกล้องมันขึ้นมาดีแล้วก็ยิงไปก่อน เลยไม่มีช็อตยิงครับ แต่ว่ายังได้ตัวครับเห็นได้ตัวครับผมตอนนี้ 4.2 นะครับช่างแล้ว นี่ก็ไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเกซ่าพาลุยนะครับกับทีมงานนะครับผม ดูบรรยากาศยามเย็นนะครับ แม่น้ำน้อยนะครับเสนานะครับผม อันนี้มือปืน
นั่นแหละ
<laughs>
จะตามเลยเสีย
ในยันด้วยนะครับผม ดีนะนุ่มแต่ไม่ทันได้ยิงเลยครับผมมันขึ้นไหวจัดประกายแต้งนะครับวิ่งมาชนลูกดอกเฉย ไปกันครับผม